ว้าย วายวายอ้าว โอ้ my god สวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับช่อง EBIrd Z กันอีกแล้ว และวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ที่รอคอยมาก skin หล่อเท่ skin ลูกละ Amazing Thailand มาก skin คิกเก็ต skin น้อง skin ใหม่ชื่ออะไรวะ ชื่อจำชื่อไม่ได้ ก็ชื่อก็น่าจะเขียนอยู่ตรงหน้าปกคลิปนะทุกคน เออก็แล้วก็น่าจะเขียนอยู่ในเกมอยู่แล้วแหละ เออ ก็บอกได้เลยว่า skin เนี่ยหล่อเท่มาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปซื้อมาเล่นกันนะทุกคน ก็บอกได้เลยว่า skin เนี่ยมัน Amazing นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยตรง ไปพูดมากนะเราไม่พูดมากทำเพลงของไม่ก่อนคือทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่า skin มันแบบมันขายที่อะไรจุดรวมสายตามอยู่ตรงไหนอะนะเออนะก็ เราไปดูกันดีกว่าว่าในเกมเนี่ย skin จะเป็นยังไงกันนะจ๊ะทุกคนเอาล่ะ let's go แล้วนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย oh my god ฮัลโหลคืออะไรคะ อันนี้คือเล่นคริกเก็ตกันสนั่น คือเกาะทองมึงต้องมาปะ ฮัลโหล กูจะตันอะไรกันขนาดนั้นลูกพี่ เออ นะคะ เจอแน่ มาจ้ะแบบนคร ที่ไม่เคยหลับไหล มา เราไปหาเครื่องปั่นกันดีกว่าเอ้ย อะไรอ่ะ อุ๊ย แอร์เหรอ แอร์เหรอ มาปะ มาวะทุกคนมาวะ มาวะ มาวะ เอ้ย มาแล้ว แอนมาแล้ว แอนอะไรเราอ่ะ เราเครื่องจะไวไหมเนี่ยฮัลโหลคือคริกเก็ต3ตัวค่ะ อะไรวะเนี่ยคือ skin หลอกกันจนต้องเล่นกันทางบ้านทั่วบ้านทั่วเมือง ว้าย อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ว้าย โดนไปดอกนึง อย่ามายุ่งกับฉัน เดี๋ยว โอ้ my god โอ้ my god ตกใจ ดอกอยู่ดีๆก็เกิดอาการวิ่งใส่กระทันหันค่ะเกิดอาการ after shock นี่แน่ทำร้ายฉันบ้างอะทำร้ายฉันโดนแน่คอยดู อุ้ยห้องวีตรงนี้ชิบหายแล้วทุกคน เออ โดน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 แน่โดนแน่โดนแน่โดนแน่ไปแล้ว เออใบไปสิใบไปสิใบไปสิไปเลยไปเลยไปเลยฉันไปละฉันไม่อยู่แล้ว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 โลกใบนี้ฉันไม่อยู่แล้วอุ้ยน้องฉลามน้องฉลาม ตามมา ตามมาเลยลูก ว้าย วาย วาย อ้าว ฉี เมซือโรซังสวางโสว้าวเลิศเลิศเลิศ โอ้ my god โอ้ยฉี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 แมวมันกออยู่ เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย โอ้ my god มันยังอยากได้ฉันต่อ คือเข้าใจ skin หล่อแต่เลิกค่ะ คือรักอะไรปานนั้นพี่ โอ้ยโอ้ยโดนตันโดนตัน โอ้ยตันอะไรขนาดนั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่น ตรงนั้น โอ้โห เดี๋ยวนะ คือคุณพี่เอาเกาะทองมา ฮะ เดี๋ยวนะ อ้าวสลับแล้วเหรอ สลับ skill แล้วเหรอ พี่ปั่นหน้าตาเฉยเลยเว้ย เฮ้ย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 เออ นั่นเรียบร้อยโดนตีค่ะ เฮ้ย ไม่พับไม้เหรอ ไม่พับไม้เหรอ นะคะ มหัตกรรม ว้าย แหกปากก่อน แหกปากไว้ก่อน แหกปากไว้ก่อน โอ้ยอย่ามายุ่ง โอ้โห ตาย ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว เอาสิ อ๋อ เดี๋ยวเธอโดนใบ้กันสนั่นนะ เธอไม่กลัวกันหรอ เดี๋ยวเธอ อันนี้ตีป่วนปะ อันนี้ตีป่วนปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น เรียบร้อย อันนี้คือตีป่วนปะคำถาม แล้วคือ อันนี้คือ AFK ไปแล้ว นั่น เพราะฉะนั้น 3 4 ไป มาแล้ว ว้าย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห hitbox ทะลุมิติมันลึกตะยูเกินคุณอา อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นะคะ เหตุการณ์อะไรไม่รู้ เธอ คือ นี่เธอจะโชว์พาวกัน เอ้ยโดนเก้าอี้ช่วยสิ เลิศ ไปเลยเฟสกีเวอร์ขอบอลคืน นี่ รู้ไหมใครตัวจริง ไม่รู้หรอก เธอไม่มีทางรู้หรอก เพราะว่าเราสกินเหมือนกัน โอ้โห ไม่รู้ ไม่รู้ โอ้ก่อทอง พี่อย่าทำร้ายหนูเลยอะ โอ้โห มึงรู้เกินคุณอา คือ ไม่รู้บ้างก็ได้ คือแกงโง่ให้ฉันได้คอนเทนต์บ้างก็ได้ อันนี้ก็คอนเทนต์เกิน คอนเทนต์แบบมันเกิน อะไรเนี่ย คืออะไร คืออะไรคะ คืออะไรคะ แกเราจากตอนแรกส่งมาคือปั่นกันสนั่น คือปั่นกันเกมดีมากอะคือตอนนี้คืออะไรกันอะเธอตอนนี้คืออะไรกัน อ่ะ คืออะไรกันนะ อ๋อ จะตายห่ากันหมดแล้วนะอะไรอะ อะไรเนี่ยจากเกมทรงดีๆกลายเป็นเกมตี้ปวดเหรอหรืออะไร ฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ขอทราบ ขออนุญาตทราบแหล่งที่มาค่ะ คือ ว้ายอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมีอีกเหรอ เอ้ามาจากไหนอะ อ๋อโอ้โห นะคะ ตายเฮ้ออะไรเนี่ย ฉันเจอตีอะไรเนี่ยโอ้ยปวดหัว เป็นยังไงกันบ้างอะจ๊ะทุกคนโอ้โห เจอตีอะไรเนี่ยคือจริงๆแล้วอะก่อนหน้านี้ คือฉันอัดไว้คลิปหนึ่งเว้ยซึ่งตานั้นคือชนะแล้วมันฉ่ำมากแต่คือพอมานั่งเช็คคลิปตอนจะตัดคลิปอะคือเสียงหายค่ะคือเสียงหายหมดเลยค่ะก็คือต้องมานั่งอัดใหม่ ก็เป็นอย่างที่เห็นตามเมื่อกี้นั่นแหละ <laughs> นะจ๊ะก็ได้คอนเทนต์เหมือนกันโอเคใจได้ก็เลยเอามาตัดลงให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะก็ชอบคลิปนี้กันไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะแล้วก็สกินเนี่ยสวยๆเนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อกันนะจ๊ะถึงแม้เขาจะไม่ได้จ่ายเขาจะไม่ได้สปอนเซอร์แต่สกินมันสวยจริงไปซื้อเหอะนะสกินมันดีจริงๆนะโอเคไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย